เป็นหญ้ากอที่รากเหนียวมากๆ เนี่ย ฟักพอจะขึ้นนี่เหงื่อแตกเลย แต่ละกอ ต้องกำจัดให้หมด เดี๋ยวมันขึ้นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวมันขึ้นแบบไร่เขานู่น อ้อยไม่มีเลย มันข่มอ้อย อ้อยไม่ขึ้น หญ้ามันครอบจักรวาลหมดแล้ว เหมือนกอหญ้าคา แต่หญ้าคามันต้นใครต้นมัน อันนี้มันเป็นกอ เนี่ย เวลาสลบ สลบความแล้งไปแล้ว ต้นแก่สลบไปแล้ว ต้นอ่อนก็แตก มันอึดทนมาก ต้องใช้ฟักรากขึ้นทั้งหมด แบบอันนี้ นี่ กอใหญ่ แล้งยังไงก็รอด พอเขา พอมันโตแล้วมันก็แห้ง นั่นน่ะ แล้วมันก็แตกใหม่มาอีก เนี่ย กอเล็กกอน้อย เดี๋ยวจะเป็นกอใหญ่ในอนาคต เนี่ยเห็นไหม จ้างใครไม่มีใครทำ เพราะไอ้มันตัวร้ายมันดูตัวนี้มันงัดเหนื่อยอ่ะ มันฟักขึ้นมาเหนื่อยมากๆ จอบนี้บินหมดเลย หลุดแล้วหลุดอีก แต่เราเป็นเจ้าของที่เราก็ต้องทำให้ได้ไง อ่ะ เราต้องสู้กับมันให้ได้ นู่นน่ะ ไม่ที่เก้าไร่ที่เขามาเช่าอ่ะ มันมีอ้อยให้เห็นที่ไหนล่ะ มันเป็นกอยนี่ทั้งหมด นี่ของเราเลี่ยมแล้ว แต่ยังไม่ ยังไม่เสร็จ ยังอยู่อีกประมาณ <sighs> จะว่าอาทิตย์หนึ่งก็คงจะไม่ใช่ อาจจะเป็นอีกสิบวัน ที่ทำมาแล้วนี่ก็ <laughs> ครึ่งเดือนแล้ว นู่นนะตั้งกันนู่นเลยมา น้องหมา ลูกกอก มานี่เร็ว <laughs> เล่นกันกวนอยู่ทางโน้น ลูกกอก หยองกอด นี่ไง นี่ นี่ อาทิตย์หนึ่งมันไม่เสร็จ ต้องว่าอีกสิบวัน เพราะเรามาแค่ตอนเช้า ลูกกอก โอ้โห แม่เรียกก็ไม่สนใจเลย ไม่สนใจแม่เลย อ้าวเหอะ หย่องกอด กับหมีแพนด้า แล้วลูกกอกไปไหนอะ ลูกกอกไปไหน ลูกกอก นั้นเจ้าป้าปุกปุยก็มาด้วย อ้าว ลูกกอกไปแอบนอนไหนวะ ลูกกอกไปแอบนอนที่ไหนวะ อ้าวใครทำน้ำหกกับลูก อ้าว เฮ้ย แม่หาไม่เจอ <laughs> ลงมาอยู่ในตะกร้าเมื่อไหร่ลูก หืม โอ้แม่หาไม่เจอลูก แม่หาไม่เจอนะ โอ้หลับไปเถอะลูกหลับไปเถอะ ง่วงนอน อื้อหือ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบห้าเหรอ อ่ะ นอนต่อลูก อ่ะ นอนตามบายเลย เดี๋ยวแม่ไป เดี๋ยวแม่ไป อ่า กำจัด เจ้าย่าคา ตัวแสบ เรียกชื่อไม่ถูกก็เรียกย่าคานั่นแหละ แต่มันไม่ใช่หรอก เดี๋ยวแม่ไปขุดต่อนะลูกนา โอ้โห หันไปทางนั้นหลับปุ๋ยเลยครับ อย่ารบกวนสิครับ น้องจะหลับครับ แม่ไปทำงานเถอะครับ วันนี้เอาไอ้สองตัวไว้บ้าน ใส่ตะกร้ามายกไม่ไหวเหนื่อย <laughs> ห้า ห้าตัว ใส่ตะกร้ามาเบียดกันในเราหิ้วตะกร้ากลับไม่ไหวเลย เอามาแค่สามนี่พอ ถ้าเขามาก็จะเล่นกันสนุกเลย อ่า กินน้ำเลยลูก วันนี้น่าจะเป็นวันที่สิบห้า เมษายน สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะไปปราบหญ้ากอก่อน สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ ร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพต้องมาก่อนค่ะ ถ้าร่างกายแข็งแรงแล้วเดี๋ยวอะไรก็ดีไปหมดแล้วค่ะ แก้วแหวนเงินทองก็จะตามมา สุขภาพจิตเราก็จะดีค่ะ สาธุค่ะ